ตอนนี้เริ่มง่วงแล้ว
แต่อ่อมนะเว้ยแต่ดีออกแค่หัวเรื่อง
ความที่นักเรียนไปโรงเรียนอะ
เออเนี่ย
เข้ามาโบกหน้าอยู่ห้องหนูอะหนูก็เลยตื่นเลย
ไม่เจอแล้ววันนี้ออร่าวันนี้แต่งหน้าค่ะก็เลยสวย พี่ฮังพี่ฮัง
เปิดเรียนแล้วเหรอโรงเรียนเก่า
ตอนนี้กลับชน
ใช่ก็ไปกลับแหละ ไปกลับวันวันเป็นวันนะ พี่ฟ้ากลับไหนกลับกับพี่ฟ้าใช่ไหม ตีกลับกับพี่ใช่ไหม ไม่เจอหลายวันเลย น้องออยตอนที่น้องออยทักมานะแต่ตอนกลับเข้าไม่ได้พี่ชายเลยว่ะ เอาเหรออ่ะเดี๋ยวหนูเข้าไปดูอาจจะเป็นมันถ้าพี่เอาอันใหม่ทักมามันน่าจะเป็นข้อความค้างอ่ะข้อความเอ้ยข้อความที่แบบซ่อนไว้คำขออะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูไปเปิดดูนะ
ตือจริง
ติงสุด
ตือจริงไม่ได้แกล้งตือ
สวัสดีค่ะ คุณนกหวีด สวัสดีครับ
มาแต่งตัวยังไงก็ต้องเล่นอยู่ดี
บอกว่าไม่ได้แกล้งง่วงนะง่วงจริง
เขาบอกว่าเขาเป็น
ง่วงการแสดง
น้องไบโอเพชรวิเชียร
หนูไม่ได้พูด
อ้าวปู่งอน อ้าวปู่งอนเฉย
ขอยางมัดผมหน่อยจะมัดผมให้มันรุงรัง
ไม่มาร์ท
ไม่มัดหรอ
เขาบอกว่าไปนู่นอ่ะพ่อเขาบอกว่าไปนู่นเขายังได้ทำงานไงยังได้เต้นอยู่นี่เขาไม่ได้ทำอะไรเขาบอก ยก ไม่ได้ลิเกก็ยกของแค่นั้นเอง
เสียใจ
ทุกคนคะอีก5ใบแดงค่ะ
แต่เริ่มง่วงแล้ว ง่วงเหมือนกัน ง่วงละเริ่มง่วงละ สิวเต็มหน้าเลยสิว เทียสิว
ทุกคนคะอีก5ใบแดง
คืออะไรอะแดงๆสิว
ตอนนี้เริ่มง่วงแล้ว
แต่อ่อมนะเว้ยแต่ดีออกแค่หัวเรื่อง
ความที่นักเรียนไปโรงเรียนอะ
เออเนี่ย
เข้ามาโบกหน้าอยู่ห้องหนูอะหนูก็เลยตื่นเลย
ไม่เจอแล้ววันนี้ออร่าวันนี้แต่งหน้าค่ะก็เลยสวย พี่ฮังพี่ฮัง
เปิดเรียนแล้วเหรอโรงเรียนเก่า
ตอนนี้กลับชน
ใช่ ก็ไปกลับแหละ ก็กลับวันวันเป็นวันนะ พี่ฟ้ากลับไหนกลับกับพี่ฟ้าใช่ไหม ติดกลับกับพี่ใช่ไหม ไม่เจอหลายวันเลย น้องออยตอนที่น้องออยทักมาแล้วเดี๋ยวตอนกลับ